ดี๋ยวมาทำให้ดูนะครับวิ่ง Bolt อย่างเดียวนะวันนี้ออกมานะครับทุ่มครึ่งนะตอนนี้เวลาเที่ยงคืนนะ Bolt มันจะตัดยอดแล้วนะครับเดี๋ยวมาให้ดูนะว่าผมออกมาตอนทุ่มครึ่งนะครับถึงเที่ยงคืนนี้วิ่งงานได้ทั้งหมด573 บาทนะครับแล้วเดี๋ยวมาทำภารกิจนะครับวันนี้มีภารกิจเนาะเพราะว่ายังวิ่งงานไม่ครบ60 งานรับ 1,000 บาทนะครับจะได้ให้ดูว่างานนะครับครบ60 งานแล้วเนี่ยเงินจะเข้าเลยไหมเนาะตอนนี้คือเอางานมาอีกแล้วนะครับโอ้โหวันนี้เป็นลูกรัก Bolt เนาะงานเข้ามารัวแบบนี้เดี๋ยวขอไปรับงานนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวมาสรุปให้ดูนะครับ โอเคครับตอนนี้คือเวลาประมาณตี 2แล้วเนาะผมกลับมาถึงห้องแล้วนะครับ Bolt ตัดยอดทุกเที่ยงคืนเนาะนับศูนย์ใหม่นะครับตั้งแต่เที่ยงคืนนะครับถึงตี 2ผมวิ่งงานได้ทั้งหมด385 บาทนะครับเดี๋ยวมาดูเนาะทั้งหมดนะครับนี่วันนี้ผมเริ่มงานประมาณนะครับทุ่มครึ่งเนาะจบตี 2นะครับแล้วเดี๋ยวให้ดูว่า Bolt นะครับหลังจากที่ incentive ครบแล้วนะครับทำภารกิจครบแล้วนี่คือเขาจ่ายเงินให้ทันทีเลยเนาะตอนนี้เงินเข้าแล้วนะครับ 1,000 บาท